เครื่องนี้นะครับลูกค้าต้องการให้เราเปลี่ยน เป็น SSD Flash Storage นะครับ สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับ คลิปนี้ก็ จะเปลี่ยน SSD ใน iMac 27 นิ้วนะครับ ตัวปี สองพันสิบห้า นะครับผมจะเป็นตัวจอบางนะครับ ปกตินะครับการเปลี่ยน SSD นะครับเราจะเปลี่ยนใส่แทนตัวนี้นะครับ ตัวเดิมจะเป็น SATA นะครับ ก็คือเอา SSD รุ่นนี้ใส่แทนเข้าไปนะครับ แต่เครื่องนี้นะครับลูกค้าต้องการให้เราเปลี่ยน เป็น SSD Flash Storage นะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งเทราไบต์นะครับ ราคาก็ถูกลงมาเยอะแล้วนะครับ iMac 27 นิ้วรุ่นที่มี Fusion จะมีพอร์ตอยู่ สอง จุดนะครับ คือจุดนี้ครับที่เราจะใส่ SSD SATA นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ จะอยู่ใต้บอร์ดนะครับ บอร์ดจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เปิดบอร์ดออกมานะครับ ก็จะเจอครับ สล็อตอีกสล็อตหนึ่งนะครับ สำหรับใส่ SSD Flash Storage นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ต้องแจ้งว่าตัว Flash Storage นะครับ จะเร็วกว่า SSD SATA นะครับ SSD ตัวนี้ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย โอเคก็ช่วยให้เครื่องไวขึ้นกว่าเดิมเป็น สิบ เท่าแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่สู้ SSD Flash Storage นะครับ Flash Storage เนี่ยจะเป็นพอร์ตที่เชื่อมต่อกับบอร์ดโดยตรงนะครับพอร์ตตัวนี้ จะเรียกว่า พอร์ต NVMe นะครับ ก็จะเป็นชิปแค่นี้เองครับ เป็นชิปบางๆ แต่เร็วกว่าครับ SSD Flash Storage นะครับ เราต้องบอกว่า ถ้าเราทำงานจริงๆนะครับ เราจะรู้สึกได้เลยว่ามันเร็วกว่า SSD SATA นะครับ ก็แนะนำนะครับ ตอนนี้ราคาไม่แพงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ก็ประกอบกับ หลังจากประกอบเสร็จแล้วก็จะมาทดสอบให้ดูนะครับ แค่นี้เองครับ การเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ การเปลี่ยนใส่ SSD นะครับไม่ยากครับ จะยากตอนที่เราถอดจอนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบกลับครับ
ส่วนมากจะเน้นเป็นนมแล้วก็นอน ขอให้เรื่อง Intel
เสร็จแล้วนะครับสำหรับการติดตั้ง SSD Flash Storage นะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งเทราไบต์แล้วลูกค้าต้องการข้อมูลเดิมก็เป็นการคือโคลนข้อมูลเก่าทั้งหมดเข้ามาใน SSD ตัวใหม่ที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับ พร้อมกับมีฮาร์ดดิสก์อีกลูกหนึ่งของลูกค้าที่อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ เราก็บังคับให้เครื่องบูตจาก SSD ที่เป็นชิปนะครับ เป็น Flash Storage ตัวนี้ก็เครื่องไวขึ้นเยอะนะครับ ผมจะ test ให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบเปิดตัว Lightroom นะครับ ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เร็วมากครับ ตัว SSD Flash Storage นะครับ ก็จะไวกว่า SSD ที่เป็น SATA นะครับ ลูกค้าที่ต้องการติดตั้ง SSD ใน iMac นะครับ ก็สามารถเลือกเป็น Flash Storage ได้นะครับ ก็มีผลกับการใช้งานคือเร็วกว่านะครับ ถ้าต้องการติดตั้งก็ถือเครื่องมาติดต่อที่หน้าร้านได้เลย รอรับเครื่องกลับได้เลยนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากครับ